เมื่อเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ พักให้เย็นเสร็จแล้วตัดเป็นชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดค่ะ อย่าเพิ่งพลิกนะคะ กะว่าให้เขาสุกเป็นด้านแล้วก็พลิกไปทีละด้านดีกว่านะคะ เพราะมันจะกรอบนอกนุ่มในอร่อยนะคะ เดี๋ยวขอตัว ทอดก่อนแป๊บนึงนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ อย่าใส่จนเต็มนะคะ เพื่อว่าเราจะนำไปตัดนะคะ แล้วก็จะนำไปทอดค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็คือจะทานเป็นแบบ ไม่ทอดก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบนึ่ง นำไปตัดแล้วก็นำไปทานได้เลยค่ะ น้ำให้เขาเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้คือตัวน้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อไล่กลิ่นออกไปนะคะ ใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ กลิ่นเขาเริ่มไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆ ใส่น้ำตาลค่ะ ละลายน้ำตาลให้แบบว่าละลายเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ1ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ2ช้อนพูนๆละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กวนให้แบบน้ำตาลเกลือเขาละลายดี เสร็จแล้วเราก็ยกลงนะคะ ชิมดูค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดปลาแรมปลาแรมนะคะ ท้ายสุดเราค่อยใส่พริกค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นเราใส่แค่ปลายช้อนนะคะ เพราะว่าพริกขั่วเองจะมีความเผ็ดมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเผ็ดก็จะใส่เยอะขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้ชิมดูก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรอให้เย็น ชิมดูอีกทีนึง เอาถูกปากเรานะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมซึ้งนึ่งกันค่ะ ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ตัว ลำต้นนะคะ ตัวขาวๆเนี่ยนะคะ เราจะซอยแบบชิ้นเล็กๆถี่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความแข็งค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวใบค่ะ แล้วก็จะซอยออกมาใหญ่มานิดนึงนะคะ เล็กๆขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างนะคะ ค่อยๆทำเขาเบาๆ เพราะว่ากลัวเขาจะช้ำนะคะ จะไม่สวยเอาค่ะ ด้วยใส่เบกกิ้งโซดานะคะ 1ช้อนค่ะ ตัวนี้จะช่วยขจัดกลิ่นแล้วก็จะเพิ่มความกรอบความนุ่มนะคะ กลิ่นกุ้ยช่ายจะแรงหน่อยนะคะ แล้วก็ เกลือค่ะ เกลือ1ช้อนนะคะ แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ จะใช้มือก็ได้นะคะ อันนี้คือเราใช้ทัพพีตัว ค่อยๆนวดไปค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เราคลุกเคล้าแบบนี้แล้วอย่าตกใจนะคะว่าน้ำเขาออกนะคะ เพราะว่าตัวเขาจะคายน้ำออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปกรองค่ะ กรองเพื่อให้น้ำเขาไล่ออกมาให้หมดนะคะ ให้เหลือแต่ตัวผักกุยช่ายนะคะ เราเอาน้ำออกให้หมดเลยค่ะ ส่วนน้ำเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะ รอให้น้ำเขาออกจากตัวกุ้ยช่ายให้หมดนะคะ ตอนนี้กลิ่นกุ้ยช่ายก็จะไม่ค่อยแรงแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือเขาจะช่วยกำจัดกลิ่นนะคะ กลิ่นก็ไม่ค่อยแรงแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มทำส่วนของตัวแป้งกันได้เลยค่ะ คือแป้งข้าวเจ้านะคะ เราใส่1ถ้วยนะคะ ถ้วยก็เพื่อนๆเอาตามขนาดของเราเองเลยนะคะ ถ้วยใครถ้วยเรา สมาชิกในครอบครัวเยอะก็ทำเยอะค่ะ สมาชิกในครอบครัวน้อยก็ทำน้อยค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งมันเราใส่แค่ครึ่งถ้วยนะคะ ก็ผสมกันเลยค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ก็เกลือนะคะ ใส่1ช้อนค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ ใส่1ช้อนเช่นกันค่ะ เพื่อไม่ให้เขาเค็มโดดเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ทำร่องไว้ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ การใส่น้ำมันพืชเพื่อเป็นการให้เขาไม่ติดนะคะ ตัวเขาเรียกว่าน้ำมันกลืนเข้าไปในตัวแป้งมากเกินไป แล้วเขาก็จะคายออกเวลาเราทอดนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวขนมนุ่มค่ะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเราก็เอากุ้ยช่ายนะคะ ที่ว่าเราพักไว้ให้น้ำเขาออกเอาไปใส่รวมกันเลยค่ะ แล้วก็ผสมเข้าให้เข้ากันเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเวลาเราเอาน้ำใส่จะได้ไม่นอนที่เปิดลงไม่ให้เขาลอยนะคะ พูดง่ายๆ คือไม่ให้เขาลอยเวลาเรานำไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เกิดให้เขาเป็นแบบเหลวนิดนึงนะคะ แล้วค่อยนำไปนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราบอกไม่ได้นะคะว่าน้ำปริมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านเขาจะทำตามขนาดไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยเรากะเอาแบบบ้านๆเรานะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยว ขอกวนไปสักพักนึงค่ะ ได้ขนาดไหนแล้วเราจะแนะนำอีกครั้งนึงนะคะ ให้เป็นน้ำๆแบบนี้นะคะ ความข้นความหนืดก็ประมาณนี้นะคะ อย่าให้เขาแบบเหลวเกินไป แล้วก็อันนี้เกินไปค่ะ เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เตรียม ลังถึงนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ นี่นะคะ เราได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ อย่าใส่จนเต็มนะคะ เพื่อว่าเราจะนำไปตัดนะคะ แล้วก็จะนำไปทอดค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็คือจะทานเป็นแบบ ไม่ทอดก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบนึ่ง นำไปตัดแล้วก็นำไปทานได้เลยค่ะ นี้ 25-30 นาทีตามขนาดของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเราจะสังเกตดูคือเอาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จุ่มลงไปนะคะ เสียบลงไป ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำติดก็คือเป็นสุกนะคะ แล้วก็เอาฝา ปิดไว้นะคะ เขาสุกแล้วค่ะ ก่อน 20 นาทีด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็จิ้มดูค่ะ ไม่มีติดนะคะ เป็นแบบนี้คือสุกนะคะ พักไว้ให้เขาเย็นค่ะ แล้วเรานั้นค่อยนำไปตัดแล้วก็นำไปทอดนะคะ เดี๋ยวขอตัวนึ่งให้หมดก่อนนะคะ เย็นเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตัดค่ะ ตัดก็ตามขนาดที่เพื่อนๆชอบนะคะ ส่วนที่ตัดเราก็เอา ขอโทษนะคะ ใช้น้ำมันพืชนะคะ นี้ไว้ซะก่อนนะคะ ใส่มีดไว้ค่ะ เพื่อว่าไม่ให้เขาติดนะคะ เสร็จแล้วเราก็รอไปนำทอดค่ะ เมื่อเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ พักให้เย็นเสร็จแล้วตัดเป็นชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดค่ะ อย่าเพิ่งพลิกนะคะ กะว่าให้เขาสุกเป็นด้านแล้วก็พลิกไปทีละด้านดีกว่านะคะ เพราะมันจะกรอบนอกนุ่มในอร่อยนะคะ เดี๋ยวขอตัว ทอดก่อนแป๊บนึงนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ ร้อยแล้วนะคะ ขนมกุ้ยช่ายทอดค่ะ จะหวาน ขอโทษนะคะ จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำจิ้มมาราดนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ อันนี้จะทำเป็นเก็บไว้ให้เด็กๆนะคะ ทานนะคะ เพื่อให้เขาหัดทานผักค่ะ ถ้าเกิดติดขัดอะไรยังไงประการใดก็กราบขออภัยเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองที่บ้านนะคะ ทำสูตรง่ายๆ ไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ กะ เท่านี้ประมาณนี้ทานในครอบครัวเรานะคะ แล้วก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเอาสูตรที่ตายตัวเผื่อเผอิญว่าเพื่อนๆทำปริมาณที่ลดลงหรือมากขึ้นก็จะลำบากนะคะ เราก็ดูเอานะคะ กะเอาค่ะ เอาแบบง่ายๆ แบบบ้านๆเรานะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดก็กราบขอโทษด้วยนะคะ ท้ายสุดก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาเดินทางปลอดภัยนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยค่ะ เที่ยวอย่างมีสนุกนะคะ อย่างมีสติ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆรับชมติดตามแล้วก็ช่วย Subscribe กันด้วยดีเสมอมา อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆที่เราจะลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำให้เขาเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้คือตัวน้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อไล่กลิ่นออกไปนะคะ ใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ กลิ่นเขาเริ่มไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆ ใส่น้ำตาลค่ะ ละลายน้ำตาลให้แบบว่าละลายเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ1ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ2ช้อนพูนๆละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กวนให้แบบน้ำตาลเกลือเขาละลายดี เสร็จแล้วเราก็ยกลงนะคะ ชิมดูค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดปลาแรมปลาแรมนะคะ ท้ายสุดเราค่อยใส่พริกค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นเราใส่แค่ปลายช้อนนะคะ เพราะว่าพริกขั่วเองจะมีความเผ็ดมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเผ็ดก็จะใส่เยอะขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้ชิมดูก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรอให้เย็น ชิมดูอีกทีนึง เอาถูกปากเรานะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมซึ้งนึ่งกันค่ะ ร้อยแล้วนะคะ ขนมกุ้ยช่ายทอดค่ะ จะหวาน ขอโทษนะคะ จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำจิ้มมาราดนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ อันนี้จะทำเป็นเก็บไว้ให้เด็กๆนะคะ ทานนะคะ เพื่อให้เขาหัดทานผักค่ะ ถ้าเกิดติดขัดอะไรยังไงประการใดก็กราบขออภัยเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองที่บ้านนะคะ ทำสูตรง่ายๆ ไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ กะ เท่านี้ประมาณนี้ทานในครอบครัวเรานะคะ แล้วก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเอาสูตรที่ตายตัวเผื่อเผอิญว่าเพื่อนๆทำปริมาณที่ลดลงหรือมากขึ้นก็จะลำบากนะคะ เราก็ดูเอานะคะ กะเอาค่ะ เอาแบบง่ายๆ แบบบ้านๆเรานะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดก็กราบขอโทษด้วยนะคะ ท้ายสุดก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขนะคะ ที่สิ่งใดสมปรารถนาเดินทางปลอดภัยนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยค่ะ เที่ยวอย่างมีสนุกนะคะ อย่างมีสติ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆรับชมติดตามแล้วก็ช่วย Subscribe กันด้วยดีเสมอมา อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆที่เราจะลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ